สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพามารีวิวนะคะ Toyota Corolla Cross รุ่น Hybrid Premium เป็นรุ่นรองท็อปนะคะว่า เป็นยังไงกับการใช้งานจริงๆ คือแบบเพื่อนๆก็อยากให้รีวิวแหละเนาะอ่ะไป ปึ๊บ ปิดประตูก่อน ชวบ มืดนิดนึง กดเบรกหนึ่งทีนะคะ แล้วก็กดที่สวิตช์อยู่ไหนล่ะ นี่ ปล่อย โอเค เครื่องติดแล้ว แล้วก็เปิดแอร์ เนื่องจากเป็นรุ่น hybridpremium นะคะ ก็จอแสดงผลเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว เบนซินหรือว่าตัวไฮบริดสมาร์ทมั้งก็จะไม่ใช่หน้าจอแบบนี้นะคะ อะไรบ้างที่ชอบอะไรบ้างที่แบบว่ามันขัดใจเนาะก็เอาเรื่องแรกก่อนที่ดีเลยก็คือเรื่องของความสวยงามภายนอกที่เมื่อกี้ เห็นไปแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องของ ข้างในนะ มันก็ดูแบบ เป็นสี two-tone เป็นแบบเบาะที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ สมรรถนะค่ะก็คือเขาก็บอกว่าประหยัดกันเนาะเพื่อนๆก็จะบอกกันตอนนี้เติมน้ำมันถังแรกเลยนะคะ ก็วิ่งไปเกินครึ่งถังแล้ว 448 กิโล ก็อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่
20 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ
ไปหน่อยว่ามันก็ค่อนข้างโอเค ค่ะ แล้วก็ Kick Activation Sensor นะคะที่ชอบมากๆมีประโยชน์สำหรับการเปิดปิดหลังรถนะคะ ก็ข้างหลังเนี่ยก็คือมีความกว้างมากๆเลย
ถึงเรื่องของการ Kick Activation Sensor นะคะ ก็คือเตะที่ด้านล่างเพื่อที่จะให้ประตูเปิดกรณีที่เราถือของเยอะ ก็ให้เล็งโอตัวนี้นะคะ แล้วก็ลองเตะดู เอาขาเข้าไปแล้วก็ถอยออกมา ไม่ผ่านจึ๊บ ก็ เล็งบ่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวก็ถนัดเอง อ่ะ มันปิดได้เหมือนกันนะคะ ปิดได้2วิธีก็คือตรงนี้แล้วก็ เตะเหมือนเดิม ถ้าติดก็ได้ ถ้าไม่ติดก็เดี๋ยวกดเอา แล้วถอย ได้นะคะ ก็คือ เล็งตรงแกนตรงนี้เห็นปะ แล้วก็ต้องถอยออกมาด้วยนะคะ มันก็จะปิดฟังเสียง กรึบ เรียบร้อย
เมื่อกี้ลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ เรื่องของคะแนนเต็ม 10 ด้านหลังคือมันนั่งสบายมาก เบาะปรับระดับได้ 1 ระดับดึงขึ้นมาแล้วก็ ดึงขึ้นแล้วก็ปรับขึ้นมาอย่างนี้ อุ้ย เดี๋ยวนะ ยังไงวะอ๋อนี่อะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเบาะก็คือจะไม่เท่ากัน นะคะ ซึ่งอันนี้คือปรับเข้าเนาะก็องศาที่มันดีก็คือ ปรับ ออกไป มันก็จะเอนแบบ เอนดีงาม วันนั้นไป รับพาแม่ไปศิริราชก็นั่งทำงานข้างหลังสบายโคตรๆคือชอบมาก ประทับใจมากกับความสบายเป็นรถครอบครัวได้นะคะ ก็ นี่ก็คาดหวังว่าจะเอามาขน ต้นไม้เพิ่ม ขนของอะไรเงี้ยถูกใจผู้หญิงแน่นอน โอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ Corolla Cross ถ้ารักสายโตก็ F ไปเลยค่ะ อะไรบ้างที่ ขัดใจเนาะก็ต้องบอกว่าช่องเก็บของน้อยมากนะคะ ก็มีตรงนี้หนึ่งช่อง อันนี้ ตรงไหนเนี่ย นี่ เล็กมากดูดิ เก็บอะไรก็ไม่รู้แค่นี้ก็หมดละ แล้วก็ช่องเก็บของอันนี้ ก็ต้องซื้อต้อง F prop มาเพิ่มนะคะ เพราะว่า มันไม่มีที่ใส่แบบเงินอะไรพวกเนี้ยเนี่ย ก็มีที่วางเหรียญแบบนี้ แล้วก็ปิดมาปึ๊บ ที่ไม่ชอบมากๆเลยก็คือไฟนะคะ ไฟหน้าเนี่ยไม่มีปิดนะ มีแต่ออโต้ แล้วก็ไฟหรี่ แล้วก็ไฟ สูงไฟใหญ่ ไม่ใช่ไฟสูง ไฟสว่างมากๆ ก็ต้องเป็นที่ออโต้นะคะ มีคนแนะนำว่าแบบต้องไปปิดตัวครอบนั้นอะ อยู่ไหนอะนั่นอะ ไม่ค่อยโฟกัสอีกอะ มันมืดละ ต้องไปปิดเพื่อที่มันจะได้ไม่เซ็นเซอร์ ซึ่งมันก็ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวมาต่อกันนะคะ เรื่องของความขัดใจนะ ในเรื่อง ภายในหรือการใช้งานของ Corolla Cross เนี่ย ก็ต้องบอกว่าก็สไตล์พี่โตค่ะ ก็คือจะมีความกักนะ ไม่มี parking brake สำหรับทุกรุ่นเลย ไม่ใช่แค่รุ่นใด ๆนะคะ รุ่นพรีเมียมไอตัวท็อปก็ไม่มี แล้วก็เรื่องของความคาดหวังพวกของ ทัชสกรีนตรงนี้นะ ก็ คือมันดูดีหรูหราหมาเห่าแหละ มันก็จะแบบเป็น แอปแบบเข้าไปใช่ป่ะ ก็จะเป็นเลือกบลูทูธเลือกเรดิโออะไรพวกเนี้ย มี Apple CarPlay อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดต่อกับ iPhone ก็คือใช้ได้เลยนะ แล้วก็ Android Auto ซึ่ง อยากจะให้ดูเลยจริงๆว่ามันขัดใจมากก็คือ fail แหละ แล้วก็พวก SDL นะ หรือว่าเป็นเรื่องของ Miracast เนี่ยคือการเชื่อมต่อกับ มือถือ โดยที่ ใช้เป็นเหมือนแบบ Wi-Fi option อะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ work browser ก็ไม่ work เหมือนกัน ไม่โอเคสักอันนะคะ ทำให้ก็คือเวลาที่เราจะ ดูเรื่องของแผนที่อย่างเงี้ย Google Map ก็ต่อกับ iPhone ใช้ได้เห็นชัดเจน แต่ว่าถ้าเป็นมือถือเรา มือถือเราใช้ซัมซุงเนาะก็คือไม่โอเค เราก็ต้องหา option มาเสริมนะก็เช่นแบบว่า อันนี้เราก็ F ที่วาง ที่หนีบโทรศัพท์มาเขาก็บอกว่าให้ติดที่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ลองนะคะแล้วก็ ต้อง F ตัว อะไรเนี่ยฟิล์มกันรอยขีดข่วนมาด้วยเพื่อติดอีเจ้านี่ซึ่งยังไม่ได้ติดเหมือนกันนะใดๆก็คือมันโอเคกับ แบรนด์ที่เราชอบเพราะว่าเนี่ยเป็นแบรนด์ love ของเราเราชอบสายโตโยต้าอยู่แล้วนะคะก็ถ้าเป็นค่ายอื่นเราก็คงไม่ F มา พูดง่ายเนาะก็รุ่นนี้ภายนอกภายในคือเราชอบ happy สมรรถนะคือดีมากนะคะ เหมาะที่จะเป็นรถแบบคนที่ไม่ได้ชอบความโฉบเฉี่ยวอะไรมากนักอันนี้โอเค อื่นๆนะคะก็ยังไม่ได้พบเจออะไรมันก็ดีประมาณหนึ่งที่เราคาดหวังไว้ ส่วนสุดท้ายอยากจะฝากนะคะก็คืออย่างที่บอกไปว่าไฟหน้ารถเนี่ยคือควรที่จะมี off ด้วยมันหลายๆคนใน คนที่เขาไปดูรีวิวเนี่ยที่เราเข้าไปดูรีวิวเขาจะบอกว่าไม่มีไฟปิด ตัว ไฟหน้าให้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันตรรกะคืออะไรก็ครั้งหน้าถ้าเกิดมี minor change นะคะก็ขอให้ทำไฟหน้าแบบปิดได้ให้คนขับเขาหน่อยเพราะว่ามันจำเป็นกว่าเยอะเลยแล้วก็ parking brake อันนี้คนก็ค่อนข้างติงมาเยอะว่าควรที่จะมีนะคะ ความเงียบภายในโอเคมากเนาะแล้วก็เป็นรถคันที่เรารักมากสิ่งหนึ่งที่เราสูญเสียไปก็คือการต้องไป เคลือบแก้วเสียตังค์อีกแล้วนะก็ไม่เป็นไรแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ อยากจะได้กล้องมาเลยนะคะก็บอกเขาก็ติดกล้องมาให้ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังก็ง่ายสะดวกดี รถคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์จับระยะข้างหลังให้ก็จะเห็นแค่จอถอยเนาะเดี๋ยวถอยให้ดูหน่อยนึงว่า กล้องแม่งแบบดีจริงอะ เนี่ย มันก็จะจับให้เห็นค่อนข้างจะชัดนะคะกล้องนี้ มันก็จะ ตึ้งตึ้งตึ้งแบบนี้แหละ โอเคไม่ถอย แล้วก็ อื่นๆใดๆนะคะสงสัยอะไรก็ ไลน์มาได้นะก็ไลน์มาถามได้ คือ โดยรวมเรา happy ค่ะชอบเชียร์นะคะถ้าใครเป็นสายโตโยต้าเหมือนเราก็ ลองดู แล้วก็ ทักกันมาได้ว่ารู้สึกยังไง อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงก่อนจากกันก็อวดซะหน่อยละกันก็คือก็ F เป็นปลอกใส่ รีโมทเนาะ สวยมากแล้วก็เอา กุญแจออกได้ป่าวะเออว่ะเอากุญแจออกไม่ได้ใช่ไหมเอ๊ะได้ป่ะ ดูก่อน อ๋อเออนี่เอากุญแจออกได้ด้วย ก็ดีค่ะเวลาไปจอดเบรกกับใครก็ได้แบบ ถอยได้ โอเคค่ะตามนั้นแล้วพบกันใหม่นะคะ ฝากติดตามด้วยบ๊ายบาย